ยังไงวินหัวบ่
โดย ก็เมื่อยเมื่อยแหน่อยู่
ยาว
อืมปอน
แหละมื้อนี้
สามเมตร
หัวบ่ลอกมาให้กลัว
สามเมตร
กระป๋อมกาพี่น้องเอ้ย
สังกะสียาว
สู้ๆสู้ๆวินหัวได้จักมือแหละ
สาม
มื้อนี้แหละ
มือนี้เลย
ไม่แข่งห้าคูณสิบยาวสามเมตรเท่ากับสามเซนเพราะว่าสียัวมัน
สามเซต โอ
สียัว้
อ่าอ่าอ่าสิยัวบัดนี้เนาะ
สียัวแม่น
อ่า
บัดนี้สังกะสีนี่สังกะสีบ่ได้ว่าเรื่องผุดเนาะเพราะว่า
โดยโดยมีแต่ว่า
มันก็มีตามขนาดเนาะสังกะสีนี่ยาวนี่สามเมตรสี่สิบเท่ากับสิบแผ่น
โอ
มันถึงจะผุดกับมัน
้ ป้าโถเนาะทันทีใดก็เดือนออกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ทันคำก็เนาะถือว่ามื้อนี้ก็อากาศก็ร้อนพอสมควรพี่น้องเนาะท้องฟ้าก็แจ่มใสดีพี่น้องเอ้ยอ่าโถฝนทางอ้ายเพิ่นก็กำลังไล่อ่าเครื่องโครงหลังคาเนาะเรื่องสิเกาะต่อเติมอ่าเสียกระเทิบให้น้องชุดใจเพิ่นโดยสบายดีได้เด้อ
สบายดี
โดยโดยจังได้ละได้จักแผ่นละกำลังไล่อยู่เนาะ
กำลังไล่
อ่าเอาเอาไล่เบิ่งให้คักๆซะก่อนเนาะจัง
ไล่ไล่บ่พอเลยสิได้เอามาหลายเทื่อ
อ่าจังสรุป อ่าให้กับ เอฟ ซี เพิ่นฟังได้ฮู้นำกันแล้วก็จังสิได้สั่งไม้มาถึกเนาะเพราะว่าคือเรื่องละคุ้มราคานี่ก็ได้ฮู้ๆกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือทั้งอ้ายเพิ่นน่ะขอล้านห้าเนาะพี่น้องเนาะในการอ่าเฮ็ดเกาะกระเทิบเกาะเสียออกมานี้บัดนี้นี่คือบ่าวต้าไล่นั่นก็ก็ยังบ่ซ้ำสร้างอะไรเนาะพี่น้องเนาะสิบสร้างบ่ทอเคยสิบลูกเขยบ่ทอบ่เฒ่าสิบปากเว้าก็บ่ทอลงมือเฮ็ดลงมือทำคือเพิ่นว่าผู้เพิ่นเฮ็ดคู่มืออาจจะจักเพราะว่าบ่าวต้าน่ะไล่ตามไม้เก่าอย่างมันนี้มีสิบสองแผ่นเนาะสิบสองแผ่นไม้นี่ก็สามแล้วก็ไม้ตั้งเทิงมันนั่นสิบ สิบสอง สิบสามแผ่นสิบสอง สิบสามเส้นนี่แหละไล่เพื่อไว้ว่าซั่นแต่ก็ถ้าให้ทางไอ้สร้างเพิ่นให้คำตอบมาก่อนอ่ะเนาะทางน้องแววตาจับกล้องให้แน่เนาะอ่าเพราะว่านี่ก็ใกล้สิค่ำแล้วคือมื้อนี้นะทางน้องสุดใจเพิ่นน่ะเมื่อยลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็ทางบ่าวต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็ถือว่าฮ้อนได้อยู่ทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยผ่านมา สองสามมื้อนะฝนตก แต่ก็เห็นอยู่พี่น้องเนาะเห็นคลิปอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นเอาลง ป้อน้ำท่วม
น้ำท่วมแล้ว
ถือว่าฝนตกน้ำท่วมในฤดูแล้ง
อืม
อ่ากะเขตแถวเอื้อยบอต้าเฮ็ดงานนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแถวชลบุรีพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นว่าน้ำท่วมแล้วทางนี้ว่าซั่นแต่ว่าบอน อ่าเอื้อยบอต้าเฮ็ดงานน่ะท่วมบ่หลายเพิ่นว่าบ่ขออนุญาตนำเพียงหน้าแข้งเพิ่นว่า ตอนนี้ก็ยับๆลงแน่แหละ แต่ว่าป๊อดทุน้ำท่วมยามแล้งนี่บ่ธรรมดาได้ว่าซั่น จังใดก็เอาสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ขอให้ตลอดปลอดภัย อ่าถือว่าพายุหน้าฮ้อนเนาะพายุหน้าแล้งนี่อันตรายอยู่นะถ้ามันเข้ามาหนักๆก็ได้ สองสามมื้อนี่กับ ทางฝั่งลาวนี่ก็ตกแห้งเนาะแล้วกับมือวานนี่กับมือนี้เห็นเขาเจ้าถ่ายลงเฟซนี่ก็ป๊อดเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดงานแต่งนะโต๊ะตั้งเต็นท์ปลิว
อยู่ไปเลยเนาะพายุเข้า
ไปตามกระแสลมเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่า คือมามื้อนี้เนาะก็สิมาอ่านี่แหละ แม่นไล่เบิดทุกอย่างเลยอ้ายเนาะ
เบิดทุกอย่างครบเซตเลย
อ่าเอาที่ว่าแล้วพร้อมใช้งานเลย เพราะว่าน้องก็อาศัยอ้ายผู้เป็นช่างเลยเนาะ <laughs> ถามบอต้าก็ซ้ำถามหัวเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เอาให้มันแล้วแล้วได้
ห้า
อ่ะเบิ่งอ่าเฮาขอนี่ไมค์ก่อนเนาะจากที่ได้ยินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เก้าสิบ
สิบแผ่นเนาะอ่าก่อนเด้ออึ๊บอ่าสิบแผ่น
สิบแผ่น จ้ะ สิบแผ่น
น้องสุดใจ เป็นจังไดใครแน่ละบ่ ใครแน่อยู่บ่ นอนสะละง่องอยู่บ่จักพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้น้องเพิ่น
สังกะสี
อ่าเนาะ เมื่อยลงอีกแล้ว เอายงย่อใช่เลยเอ้าเห็นแต่หัวบลออยู่
สี
โอ้ย
สังกะส
หน้าแดีงแทบบาดนี่ เป็นยังไงน้องโอ้สบายดีน้องละ
ยาว
โดยจ้าสบายดี
ยังไงวินหัวบ่
โดยก็เมื่อยๆแหน่อยู่
ยาว
อืมปอน
แหละมื้อนี้
สามเมตร
หัวบลอกมาให้กลัวกระป๋อมกาพี่น้องเลย
สามเมตร สังกะสียาว
สู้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  วินหัวได้จากมือแหละ
สาม
มื้อนี้แหละ
มือนี่เลย
โดย
โอ้จังว่าอ่า
สามเมตร
คิดหยังน้ำบ่จ้าคิดน้ำหยังเด้นี่เนาะ โทรศัพท์เด้
สังกะสียาวสามเมตร
โทรศัพท์
ใช้ได้เลย
เน็ตเบิด
ฮะ
เน็ตเบิด
เออโอเคใช่ก็เดียวว่ายังอยู่เลยสงสัยคิดน้ำเรื่องโทรศัพท์นี่แล้วใช่
ยาว ยาว
ซักอยู่บ่ยากินอยู่บ่
สาม
ซัก
โอ้มีคือมียากินอยู่
สามเมตรสี่สิบ
วินหัวบ่หรือว่าจังได
แม่น
สามเมตรสี
โอ้วินหัว
แบบมันอยากปวดหัวนะ
่สิบ
บ่ได้อัน
เมื่อยมา
บ่ได้อยากอ้วกอยากหยังนำบ่
บ่เมื่อยมาแต่วันเว็นพู้นแหละ
โอ้
เท่ากับ
โอ้กินข้าวกับหยังล่ะ
แดดร้อน มื้อนี้บ่
สิบแผ่น
โดยโดย
ก็ตอนเที่ยงก็กินข้าวกับแกงปลา
อืมถ้าอากาศร้อนแล้วเป็นแล้วได้น้องเพิ่นนี่เนาะ อ้ายเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่าอันพักผ่อนก่อนหน่อยนึงเดี๋ยวอ่าบ่าวอัน อันพักผ่อนก่อน
แป้น
จังว่าเนาะ
เขาได้เขาเข็ม
อ่าเอาสบายดีเด้อทั้งนั้น
แป้นเลยจ้าจ้าจ้า
<laughs> โดยโดยโดยสบายดีบ่ต้าอยู่เทิงพี่แหละบ่ต้า
โดย
อ่าโธ่
เป็นปู
เอา
พืช
ฉันยาวไล่
พอ
จดตามนี่แหละเดี๋ยวสิไปช่างมาสิดอก
ตาม
แมนแมนแมน
ตามพืชปูพืช
ปูพื้นมันมีจักแผ่นจักแผ่นปูนี่สิปูล่วงเก่าบ่อ้ายหรือว่าสิตัดสิบัดนี้
ตัดเด้
ตัดเนาะ
ตัดตัดแมน
อันนี้มันปูแป้นบ่ถึกเนาะ
แมนเตียงใหญ่เพิ่นก็เพิ่นก็ยังตัดมาในนี้
อันนี้อันนี้นี่คือปูปูแป้นควงควงเทียงควงเฮือนเนาะเนาะ
แม่น ปูพื้น ยาว จักเมตรสามเมตร
ไม้แป้นนี่สี่เมตรไอ้ไม้แป้นนะ
สามเมตรบ่มีเนาะมันจะสี่
บ่มีแต่สี่
สี่
สามนี่ต้องได้ตัดหรือว่า
สี่เมตรเก้าเมตร ห้าเพน สองเมตร
ชาวาชาวาย้อนตัวนี้เข้าไปเลย
สิบ
เดี๋ยวเราขอขึ้นไปเด้อ
อ่าชาวา
เอาเอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ชาวาย้อนตัวนี้เข้าไปเลยแม่นแม่น
ขึ้นเลย
พี่น้องเนาะ
แม่นได้สองท่อน สี่เมตรนะชาวาย้อนนั่นว่าทางชันมันเข้าไปสองเมตรนะ
เอาเอาง่ายๆคือแบบว่าย้อนเข้าไปให้มัน
แม่นย้อนเข้าไป
ไม่เส้นละ
เนาะ อ่ะลงก่อนพี่น้องเอ้ย
เส้นหนึ่งให้ได้สองท่อน
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าย้อนเข้าไปมันสิบ่
เพราะ
มัน
กระเจาะโพดบ่
ว่าแต่ว่าไม่นี่
กลับมาแล้วก็สิได้ตกอยู่วาง อยู่อยู่ในสองเมตรสมมติว่านี่เนาะ
อ่า สอง
สองเมตร
อ่า ไม่นี่สี่เมตรนะไม่เป็นนะถือว่า
สี่เมตรได้สอง
หรือว่าเขาก็ตัดต่อเอาชาวานี่ก็ชาวานี่ก็
นี่ สองเมตรแล้วย้อนเข้าบ่
ยอดนะมันบัดจ้อโพด
จ่อได้จ่อแม่น
เนาะจ้อโพด
สามเมตรเอาเนาะ
สามเมตร
เอาซ้ำเก้านี่ละ ซ้ำเก้า
สามเมตรนี่คือรถบอต้าก็เคลียร์ได้อยู่แต่ว่าไม่นี่
อ่า
สามเมตร
มันเนาะบอต้าเนาะ
ได้อยู่
ก็ถ้าว่าทั้งอ่า
สามเมตร เปิดพื้น
ทั้งโค้งหลังคานี่ก็ต้องได้อาศัยรถพอเฒ่าบอต้าคือเก่า
แม่ แม่นหารถทับพ่อเพิ่นนั่นแหละมันอ่ายาวมันยาว
สามเมตร
สายสายบุกแน่
มันแก่ง่าย สังกะสียาวจะโขกจะพุดเจ้าจดใส่แล้วเด้อ
เลย เป็น
อ่าเลยเฮาสิ
น่าจะ
เอาตามเจ้าจดนั่นแหละแล้วก็สิ
โลหัวก็รอให้กว่าก็กระเตอยู่
แล้วก็สิเมื่อสร้างพี่น้องเอ้ย
แบบว่า
เนาะเป็นยังไงอาการเมื่อยคักบ่
ห้า
จนลงมาแต่ห้านบ่ได้เฮ้ย
เนาะเมื่อยแห้งเนาะ
รอแต่หัวออกมาแล้วก็ได้
สิบ
บ่บ่ไหวแล้ว
ห้า สาว
สาว
เบิกขึ้นเรียกขึ้นช่วงมันก่อน
สาวห้าแผ่น อยู่ในสาวห้าแผ่น
สาวห้าแผ่นบ่
ได้เราหัวบ่
แม่น
โอ
รออยู่
้ อ่าสาวห้าแผ่นแบบตัดเนาะ
บ่ไหวแล้ว
เจ้าไล่เพื่อตัดแล้วหรอวะ อ่าเพราะว่าแผ่นหนึงนี่ มันตัดเอาเป็นสามเมตรแล้วก็มันยังเหลืออยู่อีก
ตัดสามเมตร
บ่แม่นเจ้ากินของหวานเพิ่ม
เมตรหนึ่ง
สามเมตร
บ่น้องคือ
ได้ต่อ จังใดเจ้าว่าเนาะ อ่า
ปู
มื้อนี้คือ
นอกจากว่าเฮาสั่งเขาเจ้าเลื่อยจำช่างเขาเจ้าเลื่อยนะแม่นแต่ว่าถ้าไม้ตามที่ไปซื้อนี่เพิ่นเฮ็ด
ยาวสามเมตร ยาว พืชยาว
อาจจะ
ไม่ไม่สำเร็จเลยได้ยาว
แม่นไม้สำเร็จรูป
สามเมตร
หรือว่าหรือว่ามันสิมีสามบ่แต่ว่าเคยถามแต่ละเทื่อน่ะบ่ค่อยมีเด้
เท่ากับ เสาหา
มีแต่สี่เมตรขึ้นไป
อยู่บ่
เสาหาเพน
อยู่เนาะ
แม่น มัน
เลี้ยงสาวแล้ว
มันบ่มีคือเราสั่งได้คันเราสั่งก็ได้
อืม จำเฮาสั่งอะไรโอเคอะนะ
เนาะ เพิ่มจำเต็ม
อ่า
เมิด
ทางงานเพิ่นก็ยังไล่เครื่องไล่
ร้อยเนาะ
เมิด
อุปกรณ์อยู่ โอ้ป๊าโธ่
ดู
เรียนสิร้อย
แล้วบ่ขึ้นมาลูกบ่ขึ้นมาบ่ขึ้นมาบ่ขึ้นไปหาเพิ่นได้เพิ่นเรียกเพิ่นได้ลูก
อ่าป้าเนาะสบายดีเบิ่งดูนี่
เนาะสบายดีเนาะสบายดีเนาะ
อุตส่าห์เบิ่งดูนี่เป็นบ่เนาะปลากินช้างปากมุมปากเมาเบิดนี่
สบายดีว่าสิ สบาย
เออสบายดีเพิ่นว่า
กินบักหวด
ผู้นี้บ่มาจูบน้ำน่ะเนาะว่าต้าเนาะแม่นน่ะเนาะเออน้องเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นๆผู้นี้แหละน้องเพิ่นนี่แหละดุเด้อ
จังได๋อ้ายเรียบร้อยบ่
เรียบร้อยแล้ว
อ่าลอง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 อ่านเบิ่งดูหั่น
ไล่อ่านอ่านสู่ฟังดู
มึงเด้อ
เอ๊บ
ไม้แข็ง
ไม่แข็ง
ห้าคูณ แข็งห้าคูณสิบห้ายาวสามเมตรเท่ากับหนึ่งเซน
อ่า หนึ่งเซน
เป็นพื้น ไม้นี้
อ่าหนึ่งเซน
ไม้ค้าง
อ่า
ไม้แข็งห้าคูณสิบยาว ห้าเมตรเท่ากับหกเซน
หกเซน
ยาวตรงนี้
ไม้ตัดไปชัดโอ
แมน้ ไม้แข็งสี่คูณแปด
อืม
ยาวเจ็ดเมตร
อืม
เท่ากับสามเซนพอทั้งทึ่ง
สามเซนทางเชิงฮะ
แมน ทาง
โอ
มุงสังกะสีแมนแมน
้ อืม
เนาะ
แมน
อืมอืม
อ่าพวงไปนี่ละ
แมน
อ่า
ไม้
พวงไผ
แข็งห้าคูณสิบยาวสามเมตรเท่ากับสามเซนเพราะว่าสียัวมัน
สามเซน โอ
สียัว้
อ่าอ่าอ่า สียัวบัดนี้เนาะ
สียัวแมน
อ่า
บัดนี้สังกะสีนี่สังกะสีบ่ได้ว่าเรื่องผุดเนาะเพราะว่า
โดยโดยมีแต่ว่า
มันก็มีตามขนาดเนาะสังกะสีนี่ยาวนี่สามเมตรสี่สิบเท่ากับสิบแผ่น
โอ
มันจะถึงจะผุดกันมันกับ
้ อ่าห้องห้องห้องน้ำน่ะจักจักจักเมตรก็ยาวไปซั่นน่ะ
นั่น
อันนั้นสิบสองฟุตได้น่ะ
ห้องน้ำบ่ สามเมตรหก
โอ้แสดงว่าได้เนาะเอาเอายาวจนห้องน้ำได้เนาะ
แม่น ก็ได้ได้ได้คือกันแต่คันบุมีก็เอาสำคัญก็ได้
อ่าได้ได้ อ่ามัน
แป้นปูพื้น ยาวสามเมตรเท่ากับสองห้าแผ่นว่าปูลงยาวมันนี่เด้ปูยาวยาวมาเนี่ย
เออ บัดนี้สิปูตัดมาสิบัดนี้
แม่นตอนนั้นมันตอนนั้นแม่นตอนนั้นมัน
อ่าเสาห้าแผ่น เอา
เป็นเสาหาแผ่นคือบวกเพิ่มอีก
ปูปูบ่ถึก แม่
โอ้ยถือว่า
แม่น
มางบที่บอต้าว่าว่าห้าล้านนี่โอ้ยอาจจะแล่นขึ้นจวดหลายแนวอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใส่นั่นพอบ่ปลาล้มพอบ่
ฮะ
ปลาล้มพอบ่
โอ้เนาะมันมันต้องมีหรอวะบ่
มีปลาล้มเลยเนาะเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่า มันมันต้องมีได
ปลาล้มห้าเมตร
แป้นลม
สามแผ่น
ปลาล้ม
สาม
สามแผ่น
แม่นบ่ สามสี่พุ่นแล้วเนาะ
สี่แผ่นเด้
สี่แผ่น
เนี่ย
สามแผ่นก็น่าจะอยู่บ่ได้เพราะว่า
อ่าเพราะว่า
ทางนี้มีแต่ห้าเมตรเด้
สามหก
อ่า
แม่น
ห้าเมตรเนาะ
เพราะว่าอ่าเลิกมาหันเอาสิได้ตัดนั่นเด้
อ่าอ่าเอาเอาชามแผ่นฉัน
สามแผ่น
สามแผ่นกับ สามเป็นเสาแปดแผ่นเนาะลายทางปั่นลมเลย
อ่าสักแปด อ่า
ลายทางปั่นลมเลย
แมนแมนเหมารวมเลย
เหมารวมเลย
แต่ละคุ้มราคานี่บอต้าต้องได้ไปถามทั้งห้านพอดีคือหนึ่งสะก้อน
เจ้า
อ่าเพราะว่ามันจวดขึ้นได้
มึงเด้อตะปู
ตะปู
แม่น
อ่าเอาเอาปูยังแนมจังถึก
เด้อ
ตะปู
โดย
ปูสิบ
ปูสิบ
เด็กปูสิบ
สิบ
หนึ่งโลบ่
หนึ่งโล
หนึ่งโล อ่าหนึ่งโล
ปูเป็ด สองสามโลแล้วตะปูแปดเนาะมันเป็นไงตะปูตอกผืนมันพร้อมเลยเนาะ
ปูแปด
โดย
อ่าเอาเอาเอาแต่ช่างได้
สาม
สร้างไว้ได้ใดกันแน่นะเนาะ
อ่า สามโล
สามโลตกสังกะสีได้บาทนี่
แมน ปูตอกสังกะสี คือยังอยู่ตะปูตอกสังกะสี
ยังเนาะแต่ก็เพิ่มจักหน่อยเนาะจำบ่พอจังช่างไม้ตัวนี้
ยังยังยัง แม่แม่แม่ แม่ ว่าตะปูเหลือตอกห้องน้ำก็ยังยังอยู่
อื ม เอามีแต่ตามนี่เนาะเบิ่งเบิ่งบาทนี่
เจ้าเจ้าเจ้าเอาขอบใจ
อ่าตัวไม้นี่เนี่ยเส้น เส้นหนึ่งบ่นี่นะ
แมน
โอ้ที่
เป็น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 ค้างมันแมนฉันอามาด้านมาละเธอเคลื่อนห้องน้ำมัน
อ๋อเอาตามนี่เลย อืม
เนาะ
อืม
ฉันวันเงากว่านักกันชันกว่านักโยพิษนะ
อ่าอ่าเอาตามนี้
กระพิษตามนั่นคำว่าสันกว่าตัวจานเนี่ยเราเอาตัวนี้แหละ
แต่ว่าสั้นนี่คือได้เพิ่มมาจำนวน
อืม
อืม
มันไหลหมดแล้วฉัน
อ่าห้า แข้งห้าคูณสิบห้ายาวสามเมตรหนึ่งเซน
แมน
เอาใส่เอาเอาหนึ่งเซนหนึ่งบ่นี่
เละนั่น เล่มนี่แหละตัวเก่ามันเดี๋ยวหักมันนี่แม่น
อ๋อทางนั้นเอาอันเก่า
ผู้ชุดนี้ยังใช้ได้อยู่
แมน มันมามามันมาตัวนี้มันใช้งานบ่ได้
โอเคท่านโอเคเนาะลดค่าใช้จ่ายลงอีกกัน อ่ะมีมีแต่ว่าจีกให้เฮาตามนี่แหละอ่าเดี๋ยวเฮาจีกไปสั่งเพิ่นตามนี้
เจ้า
มันขาดมันเหลือมันบ่พอจังใดก็จังว่ากันแล้วพี่น้องเนาะไล่น้ำกันเลยเด้
จำเป็นนะเนาะ
อ่า
มันจะเป็นนะตอนนั้นแหละที่มันลืมก็มีเนาะมันมัน
เออก็บ่ว่ากันน่ะนะมีแต่
กันเอามันใหม่ยังบ่ทันเฮายังบ่ทันได้ใช้ง่ายใช้งานแมน
มันบ่พอก็หามาใช้ไหม
ก็คือว่าแหละ
แมน
ก็คืออ้ายเพิ่นไล่มาแหละเนาะอ่าทั้งหมดทั้งมวลก็แป้นน่ะสักแปดแผ่น
โดย สแปดแผ่น
ไม่แล้วลองไล่เบิ่งดูว่าตามีจักแผ่น
จ้ะ
เด้บ่ต้าอ่านให้ฟังอยู่เนาะ
มีจักเส้นก็
อืม
เดี๋ยวบาทนี่เอาแต่อยากให้คอยไล่คอยนี่ก็จับให้คอยละบาทนี่เนาะ มา ยืนน้ำกันก่อนอ่ะยันเบ้าพิษ อ่าอันนี้หนึ่งเส้นเนาะ
แมน
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
รุ่นนับนิ้ว
สิบสาม อ่าสิบสามสิบสามนี่
สี่สิบแปด
สี่สิบเนาะสี
สี่สิบ่แปด
สิบสี่สิบแปดแผ่น อ่า
รวมหมด
สาวสามสี่สิบแปดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด
ทั้งแปด แม่น
ห้าสิบเอ็ด
อืม
ไล่ทาง
แผ่นเนาะ
ห้าสิบเอ็ดแผ่น
แป้น ห้าสิบเอ็ดแผ่น
แป้นเช้าแปดอ่าไม่เส้นจักเส้น
อ่า เอานับมารวมหมดเลยเลยนี่นะ
โอ้เจ้าก็บ่แย่งไม่เส้นให้แป้น
รวมแล้วไม่แยกเลย
อ่า อ่าไม่เส้น ไม่เส้น อ่าจักไม่เส้นไม่บ่เส้นนี่ไม่เส้นนี่หก
อืม
อันนี้ก็ไม่เส้นอ่าสามไม่เส้นสามเพราะว่า
อืม
หกสิบสอง
อ่านี่เนาะ
สอง
สิบสองสิบสามเส้น
แม่นแม่นมีแต่ว่าไปถามราคาบัดนี้เนาะ
จ้ะ
โดยโดยเอา
เจ้าเจ้า
อ่าสิเบิด
จากที่ได้
เจ้า
เท่าใด
ละเนาะ
เจ้า
ขอบใจทั้งอายแล้ว
ปอโท
นะ
หลายๆฉันเนาะ
มีอยู่หมุ่ง ห้าหกล้าน อ้าวเพราะว่าเบาต้าไล่นี่บ่ได้หลายซำนี้เด้ไล่ตามไม้เก่าบัดนี้บัดนี้เพิ่นสิปูแป้นอันนี้มันต้องได้ใส่อันนี้ใหม่เด้
ต้องได้ใส่ใหม่
อันนี้เพิ่นปูเฮ็ดแบบอุตุอตะแบบบ่แม่นสร้างนะ
แม่น บ่เพิ่นเอาไม้ล้างเต่ามันมา
อ่า
แต่ว่ามาลุ้นกันเนาะไล่เบิดทั้งมวลทั้งมวลนี่สิตกอยู่จักล้าน
ปูแล้วมัน
อ่าตกอยู่จากล้านแล้วก็สิบอกทางเฒ่าพ่อเพิ่นบัดนี้เนาะ
เนาะ เออว่าเงินที่ว่าเพิ่นฝากมาสิพอหรือบ่พอเนาะ
อ่า
เจ้า
อ่าก็คือว่าแน่เนาะ ใครแน่แต่ว่า
เจ้า
ทาง
พอเพิ่นก็
ผู้เพิ่นซอยเพิ่นก็บ่ได้แบบว่า
พาว
ยุ่งยากอิหยังแล้วก็
แม่น
อิหยังดอกพี่น้องก็ขอเพียงแต่ว่า
เพราะว่าทางพ่อเพิ่นบอกว่าก็เพียงแต่ว่าให้ไปแล้วคือว่าดีใจสุดๆเพิ่นว่าได้บุญแล้วเพิ่นว่า
แม่น เพิ่นนะได้บุญเพิ่นว่าเพิ่นให้ตั้งแต่มือเพิ่นให้เรื่องได้บุญนะบัดนี้นะแล้วแต่ชุมลูกสิเฮ็ด ขาดเหลือจังใดก็อ่าทางน้องแววตาเนาะประสานงานกับพ่อเพิ่น
แม่น โดย
อ่าก็สาธุเนาะขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย
อืม อ่าอาจจะ
มีแต่ว่าเร่งให้นะเด้อ
หมดใจ จ้าจ้าจ้า
อืมเฮือนน่ะแล้วแหละ
จ้า ยังประมาณสองวัน
ยังฮะ
ยังประมาณสองสามวันนี่แหละก็แล้ว
โอ้สองสามมื้อ
โอ้
จ้า
ก็คือสิแล้วอยู่
สมมุติว่าอ้ายเพิ่นก็สิแล้วงานตัวนั้นแหละเนาะ
อืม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 
ที่แล้วแหละ
ก็สิไวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ่าคือสิไวอยู่
จ้า
อ่า
เพราะว่ามาแต่ละเทื่อบ่พออ้ายสร้างเพิ่นเลยห้องน้ำก็
แม่นแม่น
คำจะได้ลงมา
เพราะแล้วก็ไอ้สร้างนะชื่อไอ้สร้างก็
คำลง สีเคนนะ
ไอ้สร้างเคนเออสิได้แบบสร้างเคนสินะเออสิได้จื้อถือบ่จดไว้ก่อนบ่ตะ
จ้า
อย่าลืมซื้ออ้าย
เพราะว่าคำคำจะได้ลงมามันเนาะ
อ่า
มัน พอเรียกมันก็เข้ากัน
อ่า
เล่งทั้งนั้นแน่อย่างจะให้มันแล้วไว้ไว้
ทางนั้นก็เนาะพี่น้องว่าอร่อยม่วง
สร้างเคน
อืม จะให้แล้ว เขาเผื่อว่าเพิ่นจะขึ้นเดือนหกนี้
โอเค โอ้
เพิ่นอยากให้ทันเดือนหกเนาะ
อืมใช่ทันเดือนหกนะ
อ่าเนาะ ก็มีแต่ว่าที่ไล่เบิ่งในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอ่าชื่อไม้ชื่อ
เจ้า
แล้วก็สิไปถาม
หยังสินะ
เจ้า
ทางร้านขายไม้เพิ่นเนาะ
แม่นถามเบิ่งระคุมราคาอิหยังเรียบร้อยแล้วก็จังสิแจ้งกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮู้นำกันอีกแล้วก็จังสิ จวดเข้ามาบาดนี้นะ
เอามาแบบ
เจ้า
อ่า
ทีเดียวเลยเนาะ
เจ้า
แม่นแม่นแต่ว่าเออเงินค่าของนอกของน้ำก็เป๊ะติ
เต้แหละ
อ่าเนาะ
ขอบใจขอบใจหลายขอบใจหลาย
โดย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 
ใจเช่นกันเนาะ
ใจใจ
<laughs> อ่าถือว่าสำเร็จเนาะ
ผมขอบใจหลายอยู่ดีมีแห้ง
มีแต่ถ้าพ่อเพิ่นจะเคลียร์ดินลงก็เคลียร์บัดนี้เพราะว่าถมทำนั่นแหละแต่ว่าอยากเคลียร์ให้มัน
จ้า จ้า กันนั่งกินได้ขึ้นมาทมให้เพิ่นอยู่
อื
เมื่อวางเวียกนั่งกินมาทมให้เพิ่นอยู่
ม อืมอืม โดยโดย
จ้า
เอาขอบใจอ้ายหลายเด้อโดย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 อ่ะเนาะ
เออขอบใจเจ้าสบายดีสบายดีจ้า
อ่า เนาะคนลาวพี่น้องประมาณนี้นะคนลาวเนาะจับมือ
จ้า
อ่านี่ขอคืนบัดนี้
จ้า จ้า
อ่าอยู่ดีมีแห้งเนาะอ่า
อยู่ดีมีแห้งเมื่อทุกคนทุกคนเดินทางปลอดภัยเด้
โดยโดย
อ
อ่าไปเดี๋ยวไปเอาอันนี้ให้น้องชุดใจก่อนเนาะเบิ่ง
จ้า
เลยเนาะ
เบิ่ง อ่าโถ
ทางเอื้อยจิตใจเพิ่นก็เมื่อยหลายมื้อนี้
แมนแมนแมน น้องชุดใจเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย อ่า มาแก้วมังกรเนาะแก้วมังกรคือเก่าแต่ว่าพระน้องสุดใจเพิ่นนี่ เพิ่นกินได้เนาะ เนาะ ใช่ อ่าน้องละอ่ะอ่ามันมันเผาอ่ะ
บ่จ้าแจกอ่าผลไม้แล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย อ่า โดย อ่ะเออมาน้ำพ่อเด้อมื้อหน้าเบาชื่อขนมมาต้อนเด้ออ่า เบิ่งเบิ่ง เอาเดี๋ยวมังกรให้น้องเพิ่นก่อน อ่าถูกเนาะน้องสุดใจ อ่ะอ่าแก้วมังกรน้อง โดยโดยโดยเบาเบากลับเลยเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ่าเอาเช้าไวไวเช้าไวไว
โดยบ่าวต้าก็เช่นกันเดินทางปลอดภัย
โดยโดย โดยสบายดีผู้นั้นบังหน้าบังตาไปแล้วเนาะ โอเคเอาพักผ่อนพักผ่อน เช้าไวไว ไปทางบ่อต้าเองก็กลับก่อนบัดนี้ค่ำแล้ว อ่าน้องพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าคือ อ้ายเพิ่นไล่ให้ฟังนั่นแหละ เดี๋ยวจังใดทางบ่อต้าสิเฮ็ดคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องอ่ารับรู้เบิ่งชมนำกันอีกเทื่อนึง ก็มีแต่ว่าขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อเพิ่นหลายๆเนาะที่ อ่าสดสวยกับครอบครัวน้องสุดใจให้ได้อ่าเชีย นางลิ้นเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะขอให้บุญค้ำนำสู่พ่อเพิ่นไปมาทางใดตลอดปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพ่อเพิ่นเด้อเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้กับลูกกับหลานต่อไปท้ายคลิปนี้เนาะทางบาต้าเองก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย